เอาข้างหลังก่อนไม่เน้นข้างหน้าเน้นข้างหลัง เน้นข้างหลัง ไม่เน้นข้างหน้าเน้นข้างหลังมาหนุ่ม โอเคครับวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Overwatch นะครับวันนี้ผมจะพาไป เกรียนยังไงไม่รู้ เราชม อะไรครับเนี่ยฟังกัน โอ้โหเสียงอย่างนั้น เสียง Black Widow เราไม่ต้องคนถึงต้องเล่น Black Widow โอ้โหเขาดันมาครึ่งหนึ่งแล้ว ชวบ มาละยา ยอดจังหวะนี้ เดี๋ยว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 ขอไอ้ หมาจังหวะนี้ ตูซีโอเหรอมามาโอ้โหพี่มาเป็นระเบิดเลยจังหวะนี้ ตัวไหนบ้างไม่รู้ไม่รู้ เอ้าเอ้านี่เอ้านี่เอ้าตาย เอ้า โอ้เขาจัดยัดตีไป เลือดไอ้ โอ้ฟาร่าเพื่อนอย่าทำอย่างนี้เรา เอาจ้า มามาอย่างนี้ไม่รับไม่ได้ ฟาร่า ไง ฟาร่า ทำให้แพ้ก่อนอ่า ก็จบแบบ อะไร โอ้ยังไม่ได้เล่นเลย เออ การดัน ไอ้พี่พี่พี่อยากได้ เอ็ม วี พี พี่ต้องเล่นตัวนี้ โอ้โหโคตรมัน เออบุกอย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้เอออัลติเมทเออ ไม่รู้ไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่ที่รู้ไอ้เหี้ยคิวลิงแป๊บ ที่บุกอย่างบ้าครับจังหวะนี้มามาเอามา ดูแค่มา มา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 จังหวะนี้บุกอย่างบ้าครับ ในสามสองหนึ่งอัลติเมทเออ อัดรอน มาไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไม่โดนผมขอไป มา ไอ้ทีทีมา ในสามสองหนึ่ง หมานี่ นี่นี่นี่อาจจะไม่เกรงใจใครแต่ไม่โดนเลยจังหวะนี้ มั่วเกินไปหรือเปล่า กระโดดทำไมไม่ทราบอันติเมตหนึ่งสองเมตเดียวได้นี่ไปแล้วหนึ่ง สองสามไม่โดน มาต้องอย่างนี้ให้มันเหรอ ทำอะไรหรือเปล่าจังแรดเอ้าจังแรดมาอย่างนี้ ดูดันไม่เก่งไอ้ไข่ รู้จักเป้าดุดันไม่เก่งใจไข่อะ เออติดไหลติดกระแพงไม่นะอย่าตามมาสิเออระเบิดเต็มเต็มนะ อ่าทำไรทำไรหนุ่มทำไรทำไรทำไร นี่นี่โดนทุกดอก บอกหลบได้ ปล่อยเขามันกันไปเราจะอยู่ payload นี่ทำหน้าที่แท้งที่ดี อ๋อขอโทษอย่าตีฉันสิฉันเจ็บเหมือนกันนะ อ๋อเอ้า ไอ้เหี้ยไม่งกูจะตัดช็อตนี้ออก เฮ้ยเขารู้ว่าเราเป็นผู้เล่น งาน โอเคเราจะจัดช็อตนี้ออกแล้วกันนะ โอเคมอยล่าเดซิโอพอ
Surrender to my will.
โอเคเราเห็นตำแหน่งทุกตัว ยังไม่พร้อมแซนที่ตอนนี้ เออจังหวะนี้แหละที่ควรใช้ กัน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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เฟี้ยวเหมือนที่คุยกัน ยากอะไรก็แค่ดันตรงนี้ดันเข้าไป เฟี้ยวเหรอเราอะฮะเมอร์ซี่ เมอร์ซี่ก็เฟี้ยวได้นะ นี่เมอร์ซี่ก็เฟี้ยวได้นี่ไปไหนไปไหนโดนทุกดอกบอกไม่โดน มา ครับไม่อยู่ครับไปไหนบอกไม่อยู่ไม่รู้ เออโดนโดนไหมโดนต้องอย่างนี้ ไปหมาหมาไปไหนนุ่มไปไหนนุ่มหมานุ่ม หนุ่มหมา เอออย่าต้องเปรี้ยวไอ้หนุ่ม เอาเอาเอาอย่างนี้ก็มาสิ อะไรก่อนเมอร์ซี่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะฮะ เปรี้ยวจังเลยหนุ่มหาเปรี้ยวจังเลย มาจากเล็บมาสองมาสามมาสี่ มาห้ามาหกโอ้โหแตกไอ้ดำ อย่าห้าวห้าวไป จะบอ ตามต่อ หมาหนุ่มหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยผู้ตามหาโอริโอมา เอาข้างหลังก่อนไม่เน้นข้างหน้าเน้นข้างหลัง เน้นข้างหลัง ไม่เน้นข้างหน้าเน้นข้างหลังมาหนุ่ม ข้างหลังหนึ่ง ประมาณนั้นหนึ่ง โอ้ ไม่โดนไปสักหนุ่มหนุ่มโดนไปซะ มะนาวมันแพงหนุ่มมะนาวมันแพง อืมต้องขึ้นของขึ้นตลอดเลย พี่ไม่ของขึ้นน้องคงไม่ชนะ อะไรมันไม่ใช่มันต้องไปฆ่าสิ อะไร เล่นแบบดุดันไม่เกรงใจใครนี่มันก็สนุกกันนะนี่ โอเคไปดีกว่า